พระอาทิตย์หนึ่ง เป็นตนุเศษ สำหรับผู้ ที่มีพระอาทิตย์หนึ่งเป็นตนุเศษ อาจจะมีจิตใจมุ่งมั่นจริงจังต่อชีวิต มีความเชื่อมั่นเด็ดเดี่ยว โดยเฉพาะเชื่อมั่นในตัวเองสูง มาก บางครั้งเหมือนคนมีทิฏฐิ แรงกล้าไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีพลังใจ และความคิด ปราดเปรื่อง มีความคิดก้าวหน้า มีไอเดียใหม่ๆเสมอ มีความคิดเห็นกล้าแสดงออก กล้าทำ ไม่เกรงการตำหนิ คัดค้านหรืออุปสรรคใดๆ เมื่อทำแล้ว กล้ารับผิดและรับชอบในสิ่งที่ทำ มีความซื่อตรง มีความรับผิดชอบดี รักความยุติธรรม และยึดมั่นในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด จึงไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนผัน หากเป็นหัวหน้าหรือเจ้านาย ก็จะเป็นเจ้านายที่ดี แต่ถ้าเป็นลูกน้อง จะเกิดความขัดแย้ง เพราะ เขาเป็นคนไม่ยอมคน ในความคิด ของลักษณะผู้นำ จึง มีความคิดไปในทางครอบงำ บังคับบัญชากำกับ แม้กระทั่งเพื่อนฝูง ครอบครัว และผู้ใกล้ชิดแวดล้อม อาทิตย์หนึ่งตนุเศษเป็นคนที่รักเกียรติ อำนาจชื่อเสียง ยินดีในคำสรรเสริญเยินยอ ขาดความอดทน ยับยั้งชั่งใจ ไม่ใคร่ชอบงานลำบาก รักอิสระ ไม่อยู่ใต้การกดขี่ควบคุม มักจู้จี้จุกจิก เจ้าระเบียบ ทำการสิ่งใดมุ่งหวังเกียรติ มากกว่าเงินทอง Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ